อันนี้จะไปดู อุทยานวัดภูนะคะ มรดกโลก ตอนนี้กำลังจะเดินขึ้นวัดภูนะคะ มรดกโลก ของเราจ้ะ นี่จ๋าวิวก็จะธรรมชาติธรรมชาตินะคะ สวย
ฉันไปไหนกันก็ แล้ว
ๆมา กับเหล่าสาวงาม
bye bye
เหล่าสาวงามทั้งห้านะคะ
สาวงามมาจากกรุงเทพค่ะ
ทั้งห้า
<laughs> มิดแกนอะไรบ้างคะเนี่ย
ค่ะ กิ๊กกิ๊กกิ๊กด้วยกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
นี่ค่ะ สาวงามจากกรุงเทพนะคะวันนี้
สาวงามจักรยาน ที่ไม่เท่าไหร่เวลาก้าวขึ้นบันได
นี่จ้ะวิวก็จะประมาณนี้จ้ะ
นั่นเนี่ยขึ้นไปยันบนนู้นอะไอ้ขาวๆเห็นเปล่า
นี่
ไหน
ขาวๆเนี่ย
จริงเหรอ
งามหลายงามกระดอกกระเดีย
งามกระดอกกระเดีย
โอ้ยเจ๊กลางแขนถ่ายรูปเลยเว้ย
ไหน
พี่พร นี่นะคะ
ฝนตกมาก็เอาเสื้อกันฝนเสื้อที่ใส่สวมหัวไป
ปราสาทหินวัดภูจ้ะ
ตรงเนี้ยมุมเนี้ยสวยถ้าใครจะถ่ายอ่ะเนี่ยที่เคยทางนั่งถ่าย
ปราสาทหินวัดภูนะคะ มรดกโลกค่ะ นี่ค่ะ เทศลาวนะคะ
เธอจะถ่ายนี่เปล่า
ถ่ายไหมล่ะ
ถ่ายแล้ว
ยังไม่ได้ถ่ายเลย เขาถ่ายกันอยู่
นี่ค่ะฝนก็ตกไปปล่อย นะคะวิวก็ประมาณนี้ก็สวยดีนะคะ สวยแบบธรรมชาติ นะคะ วัดภูก้อนนะคะ มรดกโลกนะคะฝั่งลาวค่ะ ตอนนี้ฝนตกแล้วค่ะ สวยงามค่ะสวยงามแบบธรรมชาติ อืม
ตอนสองยังไม่มาใช่ไหม
มาแล้วเข้าน้ำอยู่
ไอ้หมอ อ๋อ
อุ้ย
สวยไหมคะสวยไหมคะ
นี่จะเป็นสระบาลายนะคะ ตรงนี้ที่บรรยายให้ฟังนะคะ อันนี้จะเป็นสระน้ำบาลายมีสองสระสระผู้หญิงกับสระผู้ชายมันจะมีสองฝั่งข้างโน้นนี่แหละเขามาสะสางร่างกาย
ถ้าถ่ายลงมาจะสวยสันแหละ
ไม่ได้เอามาเลยสองชุดอยู่โรงแรมคิดว่าไม่ได้ใช้แล้วไงหมอ
ที่นี่
เอาทิ้งตอนนี้แหละก่อนจอน เป็นภาระแล้ว
นี่การพกมาเลย
กัน
กลัวเปียก จบตรงนี้ก็ทิ้งแล้วใช่ไหม
แต่ตรงนี้ก็จริงนะ ยอมเปียกแล้วกันนะ
นี่อันหน้า
ไม่ เราต้องไม่ยอมเปียกพรุ่งนี้เราต้องตื่นไปทำงานอีกนะ
อะไรจ๊ะ
เราจะเปียกไม่ได้นะ เราจะเปื่อยไม่ได้นะ
ได้
หลังจากนี้ป่วยได้ใช่ไหม
หลังนี้
หลังจากนี้เปื่อย
29ห้ามป่วย